สวัสดีค่ะคุณยาย
ถอนบัวจะมาปลูกนะ
สวัสดี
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 ค่ะ
ค่
ก่อนคุณยายอ่ะสวัสดี
จ้ะเมื่อ
ะ
ครับ
คืนก็ฝันว่า อันนี้ไปงานศพ งานศพใครไม่รู้
อืม
อ๋อ ฝันว่าไปถอนบัว
จ้ะตอน2-3 วัน
ถอนบัวแล้วถอน
วันไปถอนบัว
สายบัว
สายบัวนะถอนสายบัว
อืม
ค่ะ
ถอนทั้งหมดเลยว่าจะมาปลูกนะปลูกในสระ
อืม
ถอนได้2-3 ต้นเลย
อืม
ก็เลยว่าจะเอามาปลูก ก็เมื่อคืนก็ว่าฝันว่าไป งานศพ
ฝันว่าไปงานศพอีกเมื่อ
อืม
จ้ะ
คืนนี่บ่
จ้ะเมื่อคืน
อืม
ตอนนี้พอดีอันนี้สแกนได้ก็ เกณฑ์ได้ก็มันมีสี่นะ
อืม
หมดเกณฑ์มีสี่
มีหลักสี่
เลข มีเลขสแกนด้วย
จ้ะ
เลขเกณฑ์
<laughs> เลยเกณฑ์
เกณฑ์
<laughs> เลยสแกน
เลขเกณฑ์อีก
<laughs>
เลขฝันยายยายตีว่ายังไงเนาะค่ะฝันเห็น บัว
นั่นว่าสี่นะ
เลขสี่
บัว
จ้ะ
ตีเป็นสี่บ่
บัวนะ
จ้ะปลูกกับแปดเนาะ84บ่
อ๋ออันนี้ยายตีเป็นภาษาส่วยบ่
อืม
จ้ะ
อืม
ว่าปลูกกับภาษาไทยแล้วปลูก
เขาเรียกอะไรนะภาษาส่วย
ในจ้ะมาในจ้ะจ้ะ
จ้ะ
ปลูก
ก็เจ็ดเนาะ
อืม
ถ้า
อืม
ไอ
ปลูกก็แปด
ปลูกก็แปดปลูกแปด
เนี่ย จ้ะ
ลูกแปด
ถ้าบัวก็เป็นสี่เลยเนาะ
อืม
สายบัว เลขสี่
ใส่บัวเลขสี่
อืม
8 4
847อย่างเงี้ยบ่ยาย
จ้ะ
ตัวเก่าตัวนี้
ตัวเก้าวะ
ตัวเก่าสามตัวตุ๊ด
8 4 7
โลมันกลับ
อืมคุณยายสุพรรณ
ก็ สกินได้ก็มัน 114 ก็
สแกนได้
14 เกณฑ์เนาะ
อืม
จ้ะ
อันนี้เลขคำนวณเกณฑ์
ล่ะเลขคำนวณ
จ้ะ
ฝัน
คำนวณได้14
จ้ะ หลักสี่เนาะ
หลักสี่
อืม
14 13 14เลย
คำนวณ
แต่ข้างหลังมัน34
13 14 13
โอ้งวดที่แล้วไปหาหลวงปู่สวงที่กระท่อม
3 1
14
จับเซียมซีได้อะไรใหญ่
4
อะไรบอกตอนนั้น
16
เซียมซีได้16กับ50
61 6 50อ๋อ
อ๋อ
พอดีมันออก
เฮ้มัน05
จ้านั่นแหละ05
เออ
16 มันออก91นะ
31
จ้ะ
ยาย
6 กับ 9 ตัวด้วยกันนะ
จ้ะ
จ้ะ
เข้าตลอดเนาะเวลาไปกระท่อมหลวงปู่สวงเนี่ย
<laughs> ได้แต่เก้าเลยเนาะ
หลวงปู่ให้ตลอดเลยเนาะ
จ้ะ
ก็ถือว่าเข้าอยู่นะคะ
เข้า
สำหรับคนที่ซื้อเป็นเนาะ
อ่ะ
จ้า
สำหรับคนที่ชอบ
ให้คุณยายโชว์เลขคุณยายชอบเลขตัว
แค่นี้บ่ยาย
อ่ะยายอ่ะยาย
แค่นี้เลยเนาะ
ยาย
อืม พับยายพับ
ฟังฝั่งนี้
จ้ะใช่
ค่ะ
นี่เลขคุณยายไม่เยอะหรอก
เราไม่ได้เอา40ด้วยเนาะ
เลขจากไหนน้องยาย40
อืม
หลักสี่นะเอา40 ด้วย
หลักสี่
อ๋อเลข
ได้สเกอันนี้ได้นะเกณฑ์ได้
เลขเกณฑ์
เขียน40ให้คุณยายหน่อย
จ้ะมันมีหลักสี่นะ
เลขสแกนยายว่าเลขสแกน
สแกน
<laughs> เลขสเกนเลขเกณฑ์
คุณยายเรียกเลขเกณฑ์เลขสแกนเลขเกณฑ์
จ้ะ เลขเกณฑ์แค่นี้
เกณฑ์อ่ะ
อืมยาย
ให้ดู
ยกขึ้นเลยค่ะยาย
ว่า34ก็ไม่ได้เขียนนะ34เนาะเขาเขียนมันเต็มเลยเนาะ
อ๋อ
อ๋อ
อืม
34ด้วยบ่
จ้ะก็ข้างหลังมันมี34เนาะ
อ๋อบ่
อืม
จ้ะก็มัน14เนาะก็เลยข้างหลังมันมี34นะกลัวมันมา
อืม
ยายชอบตัวไหน
ข้างหลัง เอากับ34เนาะ
ยาย
ชอบ 34
34 ด้วย
ชอบ
ด้วยอัน14 ด้วยอ่ะ
เอาเขียน
เขียนให้เขียนให้
34 ด้วย
เขียนให้ยายหน่อย
34ด้วยอ่ะเขียนให้ยกให้ยก
3 4
อันนี้ข้างล่างละ
เล่นฟันกัน
3แค่นั้นแหละ
แค่นี้แหละ
ไม่ถูกไม่ถูกก็แค่นี้
ถูกไม่ถูกก็มีแค่นี้เนาะ
34
จ้ะ
เป็นแนวทางของคุณยายสุพรรณ
จ้ะ
นะคะ
คุณยายโชว์เลยนะครับแคปหน้าจอให้ดูเลย
แคปหน้าจอให้ดูเลยนะคะ FC
คุณยายบอกว่าไม่อยากคุยเยอะเจ็บคอ
ทุกท่าน เดี๋ยวคุณยายต้องรีบทำขนมต่อ
คุยเยอะไม่ได้เจ็บคอหัวเราะได้อยู่
อืม คุณยายให้ไม่เยอะเนาะงวดนี้เนาะ
8 4 7
จ้ะแค่นี้แหละ
แค่นี้
วันพระคุณยายไปถือศีลตลอดเลยบอกทุกวัน
จ้ะ
ทุกวันพระเลยบอก
ไปถือ จ้ะ วันพระ ขึ้น7 ค่ำกับ8 8ก็ไปบวชตอนเย็นแล้วก็ตอน14
ไปบวช
ค่ำกับ15 ไปทุก
จ้ะ
ไปห่มขาว
จ้ะ
ถือศีลแปด
เอาลงเอาลงก็ได้ค่ะยายเอาลง
จ้ะ 18
เอาลงจ้ะ
อ๋อ ไม่ฟันเห็นเลขบอกไปถือศีล
ไม่ค่อยฝัน
ไม่คิดอะไรเรื่องเลขเลย
ไม่คิด
เพราะว่าพระไม่ให้คิดเรื่องเลข
มี พระเขาไม่ให้คิด ปล่อยวางหมด
ให้ปล่อยวางเลย
จ้ะ
ปล่อยวางก็ปล่อย
ได้แต่นั่งพุทโธพุทโธอยู่นั่นแหละ
ใช้คาถาอะไรคุณยายพุทโธพุทโธ
อ่า
พุทโธพุทโธนี่นะ
จ้ะ
นั่งทำไงคุณยายเวลานั่งอ่ะ
เนาะก็นั่งว่าพุทโธพุทโธอยู่นั่นแหละเนาะ
อ๋อพูดคำว่าพุทโธด้วยบ่ยายอ๋อพูดดังไหมคะ
จ้ะ ว่าพุทโธตลอด
พูดดังไหม
ไม่
อ๋อพูดใน
ในใจ
พูดใน
ใจ
เลยเนาะ
ใจเนาะ
หายใจอ๋อ
จ้ะในใจ
เพราะว่าหลายคนเนาะ
ว่ากันหลายคนเลยเนาะ
แม่ขาวหลาย
แม่ค้าหลายคน
10 กว่าคนมา
ตื่นกี่โมงคุณยายตื่นทำวัดเช้า
ค่ะ
ใน
ตี 4 ตี
ตี 3
ตี 3เลยบ่
3
จ้ะ ตี 3ถึง5
โอ้ไปแล้ว
โมงถึงจะได้สึกตี 5
ตี 5แล้วอดข้าวไหมช่วงเย็น
อ๋อ
อด <laughs> จ้ะ
อดอีก ไม่หิวเหรอ
ชั้นเช้ากับเที่ยงบ่คะ
จ้ะ จ้ะ
เที่ยงอดไปเลยใช่ไหม
อืม
จ้ะ ฉันแต่ตอนเช้าตอนเที่ยง
บ่
จ้ะตอนใส่บาตรแล้วก็
เช้าค่ะ
ตอนเที่ยงก็ไปบวชนะงี้นะ
11 โมง
อ๋อ
อืม
ตอนเที่ยงก็บวชเลย
จ้ะ
นี่ก็ฉันแต่
น้ำอะเนาะ
บางทีก็ไป
น้ำปานะ
จ้ะ
ตอนเย็น
จ้ะ
นมฉันนม
จ้ะ
นม
อิ่มอยู่ได้ไหมยาย
อิ่ม
ไม่หิวบ่
ไม่หิว
แล้วก็นั่งอยู่เฉยๆนั่งสมาธิเนาะ
จ้ะ จ้ะ
ไม่ได้ใช้แรงงาน
จ้ะ ไม่ได้ใช้งานใช้อะไร
ไม่ได้คำนวณเรื่องเลขเนาะมาเลยสมองไม่เท่าไหร่
จ้ะ ไม่ได้คำนวณเลข
ไป
ปล่อยวาง
แล้วนั่งสมาธินี่เห็นเลขบ้างไหมคะ
ไม่เคยไม่อันนี้เลย
เห็นผีเห็นอะไรไหมยาย
ไม่เข้าเลย
จ้ะ
ไม่มีผีไม่
ไม่มี
ไม่คิดไม่คิดนะยายเนาะ
เห็นอะไรเห็นอะไรไหม จิตยายเห็น
ไม่เห็นอะไรเลย
เผื่อจิตพาไปล่องลอยเห็นเลขไหนอย่างเงี้ย
จ้ะ จ้ะ
อ๋อคุณยาย
นั่งสมาธิอย่างเดียวเนาะยายเนาะ
จ้ะ
ออกมาก่อนค่อยคิดเรื่องเลขเนาะยาย
<laughs> ไม่คิดเลย
และ วันนี้จะซื้อไหมเนี่ยยายมันตรงกับวันไปปฏิบัติ
จ้ะ
ไปถือศีลหรือเปล่าเลขออกไม่แน่ใจออกวันไหนเนาะ
วันเสาร์ออกวันเสาร์
มันเศร้าบ่
ออกวันเสาร์วันพระไหม
16 วันเสาร์
อ๋อ
ปกติถ้าวัน เลขออกตรงวันพระยายซื้อไหม
ไม่ได้ซื้อ
ไม่ซื้อเลยบ่
ไม่ได้ซื้อ
อ๋อเคยตรงกับวันพระไหม
อืม
เลขออก
ไม่รู้ไม่เคยตรงครับก็อันนี้สี่งวดแล้วไม่ได้ซื้อ
ไม่เคยตรง
อ๋อสี่งวดแล้วบ่
เอ้าซื้อว่าอะไรซื้อ
จ้ะ
แล้วยายจุดธูปไหมคะนี่ก่อนนั้นน่ะ
จุดแล้วเมื่อวาน
บ่
ได้ตัวไหน
นี่มันล่มแล้ว
ได้ตัวไหนยาย
ได้ตัวไหนยายจำได้
88889
889
เลขธูป
จ้ะเลขทูป
89
อืม
สัน
จ้ะ
จุดอยู่ตรง
889 886เนาะ
แสดงว่าไม่ชอบก็เลย
จ้ะ
889
ไม่บอกไม่ชอบบ่เลขนี่89ไม่ชอบบ่ยาย
886
ชอบแต่ไม่ได้บอกแต่
ไม่
อืม
บอกแต่ทางยายฟัน
ชอบก็เลยไม่อยากบอก
อ๋อ
เอาบอกแต่ยายฝัน
ถ้าหนูไม่ถามก็ไม่บอกเนาะ
ลูกชายแหละลูกชายเขาจุดนะ
ลูกชายจด
อ๋อจุดได้
แต่
นะ8
889เนาะ
จ้ะ
เอาเขียนไว้ด้วยไหม
แต่มันออกมาทุกงวดแต่ตอนนั้นมันออกอะไร478
ออกไหมยาย
โทษที่มันออก
ก็ 478 4 ตัวไง
โอ้ไหน
84เนาะมันได้448
โอ้
แต่ไม่ถูกแต่มันไม่ถูก <laughs> มันไม่ได้มันเมียมา 47
หนูจะถามว่าถูกไหมอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าปากมันว่าออกไหม <laughs> อืม
จ้ะ ตอนที่ลูกเราเขาลูกไปเขาคิดเขา
อันนี้ 889เนาะยายเนาะ
เล่น จ้ะ
889
889
เขียนลงด้วยอ่ะเขียนลงด้วยเลขธูป
จ้ะ
นะคะ
เต็มแล้ว
เต็ม
ก็เขียนนิดๆตรงนั้นเขียนได้อยู่889เลขธูปเพราะว่า
จ้ะ
จุดที่ไรก็ชอบออกเนาะยายเนาะ
จ้ะ คำออกทุกงวดเนาะ
อืม
มันถูกทุกงวดแต่มันออกมันได้สองตัวเนาะ
ค่ะ 889 จ้ะ อันนี้เลขธูปเด้อนะคะ
คุณยายสุพรรณ
แต่ยายไม่ได้จุดแต่ลูกชายเขาจุด
ยายโชว์อีกครั้งหนึ่งแล้วก็
จ้ะ
นะครับคุณยายนะครับ
ยกขึ้นหน่อยค่ะยายจ้า
โชว์ FC โชว์แล้วก็แคปหน้าจอ
โชว์ FC แคป
เฮ้ย
ดูด้วยจ้ะ
หน้าจอนะคะ
โชว์เห็นยายเยอะ <laughs> เดี๋ยวเขาจะว่า
<chuckles> ไม่มีใครว่าหรอกยาย
เดี๋ยว
<laughs> ว่าเลย ไปเห็นหน้าตอนงานศพอะไรเขาเห็นไงว้ายคุณแม่เลขอะไรงวดนี้
เป็นแนวทางของยายเนาะ
อ๋อยายก็บอกตัวเนาะ
นั่นแหละเขาก็ถามอย่างนั้นน่ะ
<laughs> ว่าโอ้ยยายไม่รู้ ว่า โอ้ยเห็นนั่นแหละก็ว่า
ย้อนแสงย้อนแสงมากเลยยาย
เห็นเลยเนาะคุณยาย
ทำแบบ
จ้า
จ้าจ้ะได้อยู่พอได้อยู่ เพิ่มเติมมาคือเลขธูปเนาะ 889นะคะ
จ้ะ
ทูป889นะ คุณยายดารา
หรือ 886นะคะ
จ้ะ886 889
886 แล้ว เอาเลย6ก็ได้เลย 9
จ้ะเพราะว่า6กับ9ตัวเดียวกันกลับหัวลง
จ้ะ
จ้า
ลง
คุณยายได้รถนั่งสวยด้วยวันนี้บอกเลขนั่
นั่งซาเล้งนะคะท่านผู้ชม
งซาเล้งบอกเลขอ๋อ
นะคะ
ขอบคุณคุณยายด้วยงั้น
จ้ะ
จ้าสาธุ
แค่นี้ก็ได้
จ้าขอบคุณคุณยายนะค
จ้าขอบคุณ
มันนานแล้ว
ะ
จ้าขอบคุณคุณยายมากๆเลยเนาะค่ะเนาะ
สาธุสาธุคุณยายครับ
จ้า
จ้ะ